สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Thorn Birds สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เมื่อพระเอกเข้าไปตรวจร่างกายพร้อมกับสาวสวย พยาบาลก็เอาเลือดของทั้งคู่ออกไป พระเอกขอบคุณที่สาวสวยอุตส่าห์มา สาวสวยก็เลยบอกว่าถ้าผลตรวจออกมาแล้วเรียกฉันมาด้วยนะคะ พระเอกก็บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมาหรอก แล้วก็เดินออกจากห้องตรวจไปเลย สาวสวยไม่พอใจวิ่งออกมาบอกว่าฉันเองก็มีสิทธิ์รู้นะว่าฮันมยอนไม่เป็นอะไรแล้ว พระเอกก็บอกว่าอย่าเวอร์หน่อยเลย เธอก็แค่มาตรวจเลือด ส่วนผู้ปกครองของฮันมยอนน่ะอยู่ตรงนี้ สาวสวยได้ฟังก็อึ้งไปเลย ที่พระเอกทำไมเย็นชากับเธอแบบนี้ เธอก็เลยถามว่าแล้วเอาเลือดฉันไปตรวจทำไม พระเอกก็บอกว่านี่ไม่รู้จริงๆหรอ เธอมันก็แค่คนคลอดเขาออกมา ฉันบอกหมอไปแล้วว่าเราทั้งคู่หย่ากันแล้ว และนางเอกน่ะก็คือแม่ใหม่ของฮันมยอน ฮันมยอนยังอยู่ข้างนอก เธอจะออกไปก่อนหรือจะเอายังไง สาวสวยที่ได้ฟังก็บอกว่าให้พระเอกและนางเอกออกไปก่อนเถอะ นางเอกเริ่มเห็นใจสาวสวยก็เลยบอกว่าถ้าผลตรวจออกมาแล้ว ฉันจะรีบบอกเธอนะ สาวสวยได้ฟังเธอก็รีบไล่ให้พระเอกและนางเอกออกไป เพราะตอนนี้เธอรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ พระเอกและนางเอกรีบออกไปตามที่เธอบอก นางเอกบอกให้พระเอกใจเย็นๆสิ แค่นี้สาวสวยก็ทรมานพอแล้วนะ พระเอกก็เลยบอกว่ายิ่งเขาเห็นหน้าสาวสวย เขาก็ยิ่งโมโหมาก นางเอกก็เลยบอกว่าต่อให้เกลียดสาวสวยแค่ไหนก็ต้องเจอกันอยู่ดี เมื่อเจอกับลูกสาวนางเอกที่เห็นหน้าลูกว่าไม่เป็นไรแล้วเธอก็สบายใจ และเธอก็บอกให้ดาราสาวขึ้นไปข้างบนเพราะมีคนรออยู่ คนคนนั้นก็คือสาวสวย เมื่อหันมาเจอกับดาราสาว เธอก็รู้สึกดีมากขึ้น จู่ๆสาวสวยก็อาเจียนออกมา ดาราสาวจึงเข้าไปลูบหลังให้ และระหว่างที่อยู่ในห้องน้ำสาวสวยก็บอกว่า เธอกำลังจะทวงคืนบริษัทเซจูพิกเจอร์กลับมาให้กับดาราสาว ส่วนดาราสาวก็ไม่อยากได้หรอก เธอห่วงลูกสาวมากกว่า ดาราสาวจึงมาปรึกษากับพระเอก เพื่อให้พระเอกช่วย พระเอกก็เลยบอกว่าถ้าสาวสวยยังทำแบบนี้อีกไม่นาน เรื่องทั้งหมดก็คงต้องถูกเปิดเผยสู่สาธารณชนเป็นแน่ ไม่นานก็มีนักข่าวสาวเข้ามาขอพบพระเอก เธอมาเพื่ออยากรู้ว่าวิดีโอคลิปที่สาวสวยอัปโหลดไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว จริงๆแล้วมันยังไงกันแน่ ซึ่งถ้าพระเอกไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ เธอจะเขียนข่าวให้ผู้ชมแบนนางเอก เพราะว่านางเอกมีส่วนทำให้ดาราสาวหมดอนาคตในวงการบันเทิง เรื่องราวมันก็เลยไปกันใหญ่ หนังของบริษัทสาวสวยเนี่ยและของหนุ่มหล่อก็ยังไม่ได้เงินเลยด้วยซ้ำ สาวสวยก็เลยคิดว่าคราวนี้แม่คงจะหนีไปไหนไม่รอดแล้ว คงต้องแถลงข่าวในไม่ช้า และคนที่จะถูกสังคมประณามมากที่สุดก็คือสาวสวยนั่นเอง นักข่าวเริ่มมาถามทางด้านพ่อของหนุ่มหล่อจนพ่อของหนุ่มหล่อเริ่มสงสัยว่าลูกของดาราสาวจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่สาวสวยก็กลัวว่าพ่อของหนุ่มหล่อจะรู้ความจริงก็เลยมาชิงขู่เรื่องบัญชีลับกับเขาก่อนและนั่นก็ยิ่งทำให้พ่อของหนุ่มหล่อสงสัยไปกันใหญ่ว่าสาวสวยไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเขาทำไมถึงต้องการแก้แค้นเขาด้วยและเขาก็ส่งคนไปค้นที่ทำงานของสาวสวยเพื่อหาบัญชีลับแต่ก็หาไม่เจอก็เลยต้องจับสาวสวยให้บอกว่าบัญชีลับอยู่ที่ไหนกันแน่สาวสวยก็ไม่มีทางบอกอยู่แล้วเธอก็เลยกำลังจะถูกทำไม่ดีไม่ร้ายแต่โชคดีที่พระเอกมาช่วยไว้ได้ทันซึ่งพวกคนร้ายก็รู้ว่าพระเอกเป็นเจ้านายของพ่อหนุ่มหล่ออีกทีจึงรีบหนีออกไปกันจนหมด หนุ่มหล่อเมื่อรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนทำก็เลยเข้ามาบอกให้พ่อพอได้แล้ว ส่วนพระเอกก็บอกกับสาวสวยว่าเขาน่ะจะยกบริษัทเซจูพิกเจอร์ให้กับสาวสวยสาวสวยได้ฟังก็คิดว่าพระเอกไม่น่าจะให้ฟรีๆคงต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนเป็นแน่พระเอกอยากให้สาวสวยไปจากชีวิตเขาซะเพราะเขาทนเห็นหน้าสาวสวยไม่ได้อีกต่อไปแล้วคำพูดที่ทำร้ายจิตใจของพระเอกนั้นทำให้สาวสวยเจ็บปวดหัวใจมากๆแต่พระเอกก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆเขาจึงเดินจากไปสาวสวยถึงแม้จะเรียกให้เขากลับมาก็ไม่ได้แล้วจึงต้องร้องไห้อยู่คนเดียวเหมือนเดิม และผลตรวจก็ออกมาแล้วฮัมบยอนน่ะเป็นโรคภูมิแพ้บกพร่องแต่ก็ไม่ต้องห่วงถ้ามาฉีดยาโรคนี้ก็หายได้ ปัญหาใหญ่อยู่ที่สาวสวยเธอเป็นโรคภูมิแพ้บกพร่องขั้นรุนแรงตับติดเชื้ออีกด้วยและระบบเม็ดเลือดก็มีปัญหา เมื่อพระเอกและนางเอกทราบผลแล้วก็นิ่งไปเลยทั้งคู่นางเอกลำบากใจมากที่ต้องไปบอกข่าวร้ายกับสาวสวย มาถึงสาวสวยก็อยากรู้แต่อาการของลูกของเธอเท่านั้นนางเอกก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมากหรอกแค่ฉีดยาก็หายแล้วแต่ว่าผลตรวจของสาวสวยน่ะหมอบอกว่าต้องไปตรวจเพิ่มนะเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเธอน่ะผิดปกติสาวสวยได้ฟังก็คิดว่านี่ภูมิคุ้มกันของฉันทำร้ายตัวฉันเองงั้นเหรอ ก่อนไปนางเอกก็ย้ำให้สาวสวยไปตามนัดหมอให้ได้นะ วันนี้นางเอกมาถ่ายทำไกลถึงต่างจังหวัดนางเอกได้คุยกับหนุ่มหล่อเธอก็ให้กำลังใจและจับมือหนุ่มหล่อเพราะเขาก็คงทุกข์ใจเรื่องของพ่อของเขาเช่นกันทางด้านฮันมยอนจู่ๆก็อาการกำเริบขึ้นมาพระเอกและดาราสาวจึงต้องรีบพาไปโรงพยาบาลด่วนส่วนพ่อของหนุ่มหล่อก็สืบจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าจนได้รู้แล้วว่าใครเป็นคนรับลูกของดาราสาวไปเลี้ยงซึ่งมีนามสกุลฮันซึ่งก็คือสาวสวยนั่นเองไม่ใช่นางเอกที่เป็นลูกของดาราสาว ส่วนฮัมบยอนก็เป็นโรคปอดบวม ดาราสาวจึงโทรเรียกสาวสวยให้มาที่นี่ เพื่อมาดูแลฮันบยอนด้วยกันนางเอกถ่ายหนังอยู่พระเอกก็ขับรถมาที่ต่างจังหวัด เขาโกหกนางเอกว่าแค่อยากมาหาเฉยๆ แล้วก็พานางเอกมาขับรถเล่น จนนางเอกนั้นหลับไป นางเอกตื่นขึ้นมาก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลซะแล้ว นางเอกก็ตกใจมากๆ รีบวิ่งไปหาลูกของเธอทันที และก็มาเจอว่าลูกอยู่กับสาวสวย สาวสวยมองนางเอก และหันไปบอกลูกว่าฮามยอน แม่หนูมาแล้วนะ ซึ่งฮามยอนก็รักนางเอกมากๆ รีบกอดนางเอกอย่างไว สาวสวยได้มองภาพนั้นแล้วก็คิดว่าให้มันเป็นไปแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ เพราะสองแม่ลูกยังคงกอดกันไม่หยุดอยู่ตรงหน้าของสาวสวย สาวสวยล่ำลาแม่และคิดว่าเธอจะไปเที่ยวต่างประเทศ ดาราสาวก็เอามือไปลูบที่แก้มของสาวสวย แล้วก็บอกว่าพักผ่อนเสร็จก็กลับมานะ สาวสวยเดินจากไปจนลับสายตาของดาราสาวแล้ว เธอก็มาเจอกับพระเอก พระเอกถามว่าทำไมหน้าเธอซีดแบบนี้ สาวสวยก็บอกว่าเลี้ยงเด็กมันเหนื่อยมากจังเลยนะคะ พระเอกเห็นว่าสาวสวยดูเหนื่อยมาก จึงถามว่าขับรถไหวไหม สาวสวยก็บอกว่าไหวสิ แล้วเธอก็ตั้งใจจะลาพระเอกไปตลอดชีวิต พระเอกเดินไปหาลูกของเขา ส่วนสาวสวยก็กำลังจะกลับ แต่ทันใดนั้น สาวสวยก็เดินโซเซ จนเธอนั้นล้มลงไปกับพื้นและสลบไปในที่สุด เมื่อสาวสวยเธอสลบไป พยาบาลก็รีบเข้ามาช่วยเหลือเธอทันที และพาสาวสวยมาตรวจ จนได้รู้ว่าสาวสวยเป็นโรคที่หนักมาก จนหมอต้องจัดฉีดยาให้เลยหนึ่งเข็มเต็มๆ ซึ่งสาวสวยก็เจ็บจี๊ดๆ ส่วนทางด้านนางเอกเพื่อนก็มาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เพราะว่าเรื่องเมื่อเจ็ดปีก่อนแดงขึ้นมาแล้ว ดังนั้นพระเอกก็เลยต้องเร่งจัดการแถลงข่าวด่วน ส่วนสาวสวย เธอก็มีเรื่องต้องทำมากมายเต็มไปหมด เธอจึงขอให้หมอฉีดยาแรงๆให้เธอ เพื่อให้เธอมีแรงออกไปได้ก่อน หมอก็ลำบากใจ แต่ก็ต้องจัดให้สาวสวย และเมื่อมีข่าวมาถึงขนาดนี้ ทุกคนในบ้านก็รู้แล้วว่านางเอกไม่ได้เป็นลูกสาวแท้ๆของดาราสาว แต่กลับเป็นสาวสวยต่างหากล่ะ ดาราสาวก็รีบขอโทษทุกคน น้องชายก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกถึงต้องทำถึงขนาดนั้น ดาราสาวก็บอกว่าเรื่องนี้อย่าให้ฮันบยอนรู้นะ และไม่นานฮันบยอนก็กลับมาพอดี น้องสะใภ้ก็รีบเข้ามากอดฮันบยอน เพราะหลานน่าสงสารมาก ฮันบยอนก็บอกว่าร้องทำไมคะ หนูสบายดีแล้วนะคะ ส่วนน้องชายก็เดินเข้ามาร้องไห้สงสารนางเอก จะเข้าไปกอดก็กอดไม่ได้ สงสารที่ทำไมยอมทำเรื่องแบบนั้นได้ สาวสวยออกมาเพื่อเคลียร์กับพ่อหนุ่มหล่อพ่อหนุ่มหล่อก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเขาจับสาวสวยแยกกับดาราสาวแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าดาราสาวก็ไปดูสาวสวยบ่อยๆแต่ว่าสุขภาพของสาวสวยตอนเด็กนั้นแย่มากพ่อของหนุ่มหล่อก็เลยให้เงินแม่เลี้ยงของสาวสวยไปก้อนหนึ่งเพื่อให้ไปเลี้ยงดูสาวสวยให้รอดสาวสวยที่ได้ฟังเธอก็นิ่งพ่อของหนุ่มหล่อบอกว่าการที่สาวสวยได้อยู่กับแม่เลี้ยงที่ดีมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไง สาวสวยที่ได้ฟังเธอก็ยังนิ่งเหมือนเดิมและเธอก็เดินออกมาเจอกับดาราสาวที่แต่งตัวสวยมาที่บริษัทสองแม่ลูกก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขสาวสวยทำสำเร็จที่ทำให้แม่เธอได้กลับมาทำงานที่เซจูพิกเจอร์ในฐานะผู้บริหาร สาวสวยขอโทษแม่ที่อัปโหลดคลิปลงไปในวันนั้นแม่ก็ยิ้มไม่ได้คิดอะไรมากนานแล้วสาวสวยยิ้มให้แล้วเธอก็เดินจากไปเลยแม่ก็นึกว่าจะไปเที่ยวแต่ที่ไหนได้เธอจะกลับไปโรงพยาบาลต่างหากล่ะแล้ววันนี้ก็จะมีงานแถลงข่าวของนางเอกอีกครั้ง นางเอกก็จะต้องพูดเรื่องทั้งหมดคนเดียวโดยไม่มีแม่เพราะว่าแม่ต้องไปรับตำแหน่งผู้บริหารเซจูพิกเจอร์ที่พระเอกมอบให้ตามสัญญา เมื่อพ่อของหนุ่มหล่อเจอกับดาราสาวเขาก็มั่นใจว่าข่าวเช้าของดาราสาวในวันนี้จะทำให้บอร์ดไม่ยกมือให้กับดาราสาวเป็นผู้บริหารแน่ ส่วนพระเอกก็บอกกับพี่ชายว่าเขาจะยกตำแหน่งผู้บริหารให้กับดาราสาวเพราะอยากจะกลับไปขายผ้ามากกว่า เมื่อนางเอกเดินออกมาแถลงข่าวนักข่าวก็ถามว่าคุณเป็นลูกของดาราสาวจริงไหมนางเอกกำลังจะเล่าให้ฟังแต่จังหวะนั้นดาราสาวก็เลือกที่จะกลับมาแถลงข่าวพร้อมกับนางเอกเพราะเรื่องนี้ดาราสาวสมควรพูดมากกว่าดาราสาวยอมรับว่าเมื่อสามสิบปีก่อนเธอคลอดลูกออกมา และก็ส่งไปให้บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าจริง และลูกสาวคนนั้นก็ไม่ใช่นางเอกเราไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่นางเอกน่ะเป็นคนจุดฉันขึ้นมาจากความตายและเรียกฉันว่าแม่ ลูกสาวของฉันจริงๆแล้วมีชื่อว่าสาวสวยค่ะชื่อแปลกไหมล่ะคะแต่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะเมื่อนักข่าวถามเรื่องวิดีโอดาราสาวก็บอกว่าสาวสวยทำไปเพื่อทดสอบความเป็นแม่ของฉันได้โปรดเข้าใจความรู้สึกของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกแม่ทอดทิ้งด้วยนะคะ ครอบครัวที่กำลังดูดาราสาวสัมภาษณ์เมื่อฮันบยันเดินเข้ามาก็รีบปิดทีวีอย่างไว เมื่อสัมภาษณ์เสร็จแล้วนางเอกก็รีบเดินเข้ามาอ้อนว่าหนูเป็นลูกของแม่นะคะ ส่วนผลการยกมือโหวตผู้บริหารนั้นดาราสาวก็ได้รับเลือกไปอย่างไม่มีปัญหา และเมื่อสังคมรู้ความจริงทั้งหมดนางเอกก็โล่งและรู้สึกเบาตัวเบาใจขึ้นมากเหมือนจะบินได้เลยล่ะ ส่วนพ่อของหนุ่มหล่อตอนนี้ก็ถูกเด้งออกจากบริษัทแล้วหนุ่มหล่อก็เป็นห่วงพ่อว่าจะไปทำงานอะไรต่อพ่อก็บอกว่าเขามาจากบ้านนอกได้ทำงานจนถึงจุดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วไม่ต้องห่วงพ่อหรอก ด้านสาวสวยก็มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลข้าวปลาก็กินไม่ได้เพราะว่าร่างกายต่อต้านด้านนางเอกก็แสดงหนังจนถึงวันปิดกล้องจนได้หนังเรื่องแรกของนางเอกเธอจะต้องได้รับการตอบรับที่ดีแน่ๆ ส่วนบริษัทก็เจริญรุ่งเรืองมีดาราหน้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆสักพักก็มีสายจากแม่เลี้ยงของสาวสวยโทรเข้ามาเธอโทรมาเพื่อบอกว่าตอนนี้เธออยู่เกาหลีแล้วสาวสวยสบายดีไหมดาราสาวก็บอกว่าสบายดีเพราะคิดว่าสาวสวยไปเที่ยวต่างประเทศ วันนี้ฮันมยอนต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแต่ว่ามันก็เจ็บฮันมยอนก็เลยไม่อยากไปฉีดแล้ว จนพระเอกต้องเข้ามาพูดให้ฮันมยอนยอมฉีดจนได้ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเจอกับคุณหมอคุณหมอก็ทักว่ามาเยี่ยมสาวสวยเหรอพระเอกจึงเพิ่งจะรู้ว่าสาวสวยอยู่โรงพยาบาลนี้เหรอพระเอกได้เห็นสภาพของสาวสวยแล้วเธออาการหนักมากเลยจริงๆ นางเอกเดินเข้ามาเจอเขาพอดีจึงได้เข้าไปดูสาวสวยสาวสวยบอกว่าเธอควบคุมมันไม่ได้ซึ่งก็คือสาวสวยไม่กินข้าวไม่กินน้ำเพราะร่างกายขับออกจนหมดซึ่งก็ทำให้สาวสวยใกล้จะไม่ไหวแล้วเมื่อดาราสาวรู้ข่าวว่าสาวสวยใกล้จะตายเธอก็ร้องไห้อย่างหนักจนพระเอกและนางเอกต้องเอาสาวสวยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันก่อนที่สาวสวยจะจากไปทุกคนต่างก็คิดว่าสาวสวยไม่น่าจะรอด ดาราสาวก็ร้องไห้ไม่หยุดสาวสวยกินอะไรไม่ได้เลยหนุ่มหล่อก็มาเยี่ยมแม่ของพระเอกก็มาดูใจสาวสวยลืมตาขึ้นได้แป๊บเดียวเท่านั้นเธอก็หลับไปเหมือนเดิมเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันจนฮันบยอนนั้นร้องไห้อยากให้สาวสวยกลับมาแต่เธอก็ไม่ไหวและก็หลับไปอีกครั้งนางเอกพยายามสรรหาอาหารดีๆมาให้กินแต่ว่าเมื่อป้อนเข้าไปแล้วสาวสวยก็สำรอกออกมาจนหมดเหมือนเดิมนางเอกถอดใจว่าสาวสวยไม่น่าจะรอดแน่ๆจู่ๆดาราสาวก็โทรหาแม่เลี้ยงของสาวสวยจนได้รู้อะไรบางอย่างนางเอกจึงรีบวิ่งไปซื้อของสิ่งนั้นมาทันทีเพื่อมาทำซุปสูตรแม่เลี้ยงให้กับสาวสวยได้กินและแล้วสาวสวยก็กินอาหารจนได้เธอจำได้ว่าตอนเด็กๆแม่เลี้ยงเคยทำให้กับเธอกินแล้วสาวสวยก็เริ่มออกมาข้างนอกห้องได้แล้วเธอมองดูลูกเล่นของเล่นเธอก็มีความสุข นางเอกจึงอยากให้สาวสวยกลับไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตอนนี้คุณหมอเข้ามาบอกว่าตับของสาวสวยกลับมาปกติแล้วดาราสาวก็ดีใจมากๆดาราสาวพาแม่เลี้ยงกลับมาเยี่ยมสาวสวยแม่เลี้ยงเห็นสาวสวยป่วยจนผอมขนาดนี้ก็จะร้องไห้ส่วนสาวสวยก็น้ำตาคลอดีใจที่แม่เลี้ยงกลับมาหาเธอแล้วสองแม่ลูกจึงได้ปรับความเข้าใจกันไม่ใช่ว่าไม่รักสาวสวยนะแต่เพราะเหตุผลบางอย่างจึงทำให้ต้องแยกกับสาวสวยไปในตอนนั้น หนุ่มหล่ออกหักจากนางเอกแต่ตอนนี้ก็มีดาราสาวหน้าใหม่ๆมาให้หนุ่มหล่อเลือกเต็มไปหมด และแล้วหนังของหนุ่มหล่อก็ถึงเวลาจัดฉายรอบสื่อนางเอกมาที่สนามบินเพื่อมาส่งใครบางคนซึ่งก็คือสาวสวยและแม่เลี้ยงที่จะไปเที่ยวด้วยกันที่ต่างประเทศด้วยกันพักหนึ่งสาวสวยขอบใจนางเอกที่นางเอกทำเพื่อเธอมาตลอดนางเอกก็ยิ้มและอยากให้ต่อจากนี้ไปสาวสวยกลับมาใช้ชีวิตให้ดีๆล่ะแล้วทั้งคู่ก็จากกันด้วยดีงานกำลังจะเริ่มแล้วแต่นางเอกยังอยู่ที่สนามบินอยู่เลย ส่วนพ่อของหนุ่มหล่อในตอนนี้ก็หันมาจับธุรกิจทำข้าวกล่องส่งกองถ่ายซึ่งก็ทำให้พ่อกลับมามีเงินเลี้ยงชีพอีกครั้ง และระหว่างที่รอนางเอกอยู่นั้นก็มีคนมากันเยอะแล้วพี่ชายจึงถือโอกาสขอเพื่อนของนางเอกแต่งงานซะเลยคนอื่นๆก็ร่วมยินดีด้วยการปาสิ่งของลงมากันใหญ่ พระเอกต้องมารอนางเอกที่หน้าโรงหนังอีกแล้วผิดหวังกับการรอนางเอกมาตลอด แต่วันนี้นางเอกของเราก็วิ่งหน้าตั้งมาแต่ไกลจนมาหาพระเอกได้ทันเป็นครั้งแรกจนได้ พระเอกถามว่าวิ่งมาจากไหนเนี่ยนางเอกก็ยิ้มเพราะว่ามันไกลมาก พระเอกขอบคุณที่วิ่งมาหาเขานะนางเอกได้ฟังก็เลยเข้าไปจูบพระเอกซะเลยแล้วนางเอกก็เข้ามาดูหนังพร้อมกับพระเอกและลูกซึ่งเป็นหนังที่เขียนมาเพื่อนางเอกโดยเฉพาะ นางเอกพบกับอุปสรรคความรักจากสาวสวยแต่เธอก็ยังโชคดีที่มีหนุ่มหล่อเข้ามาช่วยในหลายๆครั้งในหลายๆเรื่อง เธอได้มีลูกที่รักและได้พระเอกกลับมาอยู่ด้วยกันในชีวิตจนได้ จากนี้ไปพระเอกและนางเอกและลูกก็จะมีความสุขตลอดไป หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ